จงหลับตา สูดลมหายใจเข้าออก ลืมกาย ลืมใจ ลืมตัวตนที่เอ็งเคยเป็น
จากนั้นแกก็เอ่ยมนต์ไม่เป็นภาษา ได้ยินเพียงเสียงแผ่วเบา ที่หลุดออกมาจากลำคอเท่านั้น ทันใดนั้นด้วงก็รู้สึกว่า ร่างตัวเองหนักขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเต้นแรงถี่ขึ้น เปลือกตาที่ปิดอยู่กลับเห็นร่างคน ไม่มีหน้าไม่มีตาแต่สิ่งนั้นยื่นมือมาจับไหล่ของเขาไว้แน่น
จงอย่ากลัว ถ้าเอ็งกลัว มันจะไม่มีทางบรรลุวิชา
ด้วงกัดฟันแน่น รวบรวมสมาธิทั้งหมด ไว้ที่ปลายลมหายใจ จนกระทั่ง ร่างตนนั้นพลันหายวับกับตา คืนต่อมาขณะที่ด้วง